สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะพอเราพูดถึงโอลิมปิกเนี่ยภาพในหัวก็จะเป็นนักกีฬาระดับโลก แข่งขันกันในกีฬาที่เราคุ้นๆตากันดี
ใช่ครับ ว่ายน้ำ กรีฑา ยิมนาสติกอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ แต่เคยเอะใจกันไหมคะว่าในหน้าประวัติศาสตร์โอลิมปิกเนี่ยมันมีกีฬาแปลกๆ ที่เคยอยู่ แต่ว่าตอนนี้หายไปแล้ว
หายไปแบบไม่กลับมาเลย
วันนี้เราเลยจะมาคุยลึกกันถึงกีฬาและก็ศิลปะที่ถูกปลดระวางจากโอลิมปิกนี่แหละค่ะ เพื่อจะหาคำตอบว่าทำไมกิจกรรมที่เคยรุ่งเรืองขนาดชิงเหรียญทองได้ ถึงต้องกลายเป็นแค่ตำนานไป
ใช่เลยครับ เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลการวิเคราะห์เชิงประวัติศาสตร์ในเอกสาร วิวัฒนาการและการเปลี่ยนผ่านของอารยธรรมโอลิมปิก ซึ่งมี 3 เคสที่แบบพีคมากๆเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ
1 คือชักเย่อครับ การต่อสู้ด้วยพละกำลังล้วนๆ ที่จบลงเพราะปัญหาเรื่องกฎกติกา 2 คือการยิงนกพิราบจริงที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนด้านจริยธรรมครั้งใหญ่เลย
โหยิงนกจริง ๆ เลยเหรอคะ คือทุกคนต้องเคยเล่นตอนกีฬาสีแน่
แน่นอนครับ
แต่ใครจะไปคิดว่านี่เคยเป็นกีฬาชิงเหรียญในโอลิมปิกจริง ๆ แถมแข่งกันถึง 5 สมัย ตั้งแต่ปี 1900 ถึง 1920 เลยนะคะ
แล้วไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ นักกีฬาที่มาแข่งนี่คือตัวท็อปของยุคเลย เป็นตำรวจ ทหาร หรือแม้แต่นักกีฬาขว้างค้อนก็มาดึงเชือกกับเขาด้วย
แข็งแรงมาก ๆ เลยสิคะ
ถูกต้องครับ แต่ยุคแรก ๆ นี่วุ่นวายพอสมควรเลย อย่างโอลิมปิกปี 1900 ที่ปารีส ทีมหนึ่งมีสมาชิกแค่ 6 คนเองครับ กฎเกณฑ์อะไรก็ยังไม่นิ่ง
แล้วก็มีปัญหาเรื่องตารางแข่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตารางแข่งนี่มั่วไปหมด มีเรื่องเล่าว่าทีมสหรัฐที่เป็นตัวเต็งมากๆ ตอนนั้น ต้องยอมแพ้ไปเลย เพราะนักกีฬา 3 คนในทีม ดันมีแข่งขว้างค้อนในเวลาเดียวกันเป๊ะ
อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ๆ ครับ สุดท้ายทีมผสมเดนมาร์กกับสวีเดนเลยคว้าเหรียญทองไปแบบ ทรงหล่นนิด
เรียกว่าแพ้เพราะตารางแข่งจริง ๆ แต่ในความวุ่นวายก็มักจะมีเรื่องราวดีๆ ซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ
ๆ มีครับ เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากเลย ในทีมฝรั่งเศสที่ได้เหรียญเงินปีนั้น มีนักกีฬาชื่อคอนสตังแตงองรีเกสเดอซูเบียรา ซึ่งบันทึกไว้ว่าเป็นนักกีฬาผิวสีคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่ได้เหรียญโอลิมปิก
โอ้โห นี่คือประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ใช่เลยครับ พอมาถึงปี 1904 ที่เซนต์หลุยส์อเมริกาก็เอาคืนแบบทบต้นทบดอกเลย เพราะคราวนั้นกติกาเปิดช่องให้ส่งทีมในนามสโมสรได้ไม่จำกัด
อ๋อ ใครมีสโมสรเยอะก็ได้เปรียบ
ประมาณนั้นเลยครับ สหรัฐเลยส่งทีมสโมสรตัวเองเข้าแข่ง แล้วก็กวาดเรียบเลย ทั้งเหรียญทองเงินทองแดง ทีม Milwaukee Athletics Club ได้เหรียญทองไป
ฟังดูเหมือนเป็นยุคที่ใครมีอำนาจต่อรองหรือเป็นเจ้าภาพก็ได้เปรียบไปเต็มๆเลยนะคะ แต่ดิฉันว่าจุดที่มันพีคที่สุดของเรื่องชักเย่อเนี่ยมันคือดราม่าเรื่องรองเท้าที่ลอนดอนปี 1908 ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดแตกหักสำคัญเลย ในปี 1908 ทีมสหราชอาณาจักรที่ส่งมาเป็นทีมตำรวจเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยแข็งแกร่งมาก
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
พอถึงรอบแรกที่ต้องเจอกับสหรัฐ ทางฝั่งอเมริกาก็ประท้วงทันทีเลย เขาบอกว่าทีมตำรวจลิเวอร์พูลใส่รองเท้าโกง
รองเท้าโกง
ครับ เป็นรองเท้าบูทตำรวจที่หนักผิดปกติ แถมดูเหมือนจะแอบเสริมอะไรบางอย่างไว้ที่พื้น เพื่อช่วยให้ยึดเกาะพื้นได้ดีขึ้น ซึ่งมันผิดกฎชัด
อ้าว แล้วกรรมการว่ายังไงคะ จับได้คาหนังคาเขาแบบนี้
ๆ กลับตาลปัตรเลยครับ คณะกรรมการซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวอังกฤษ ยกคำร้องประท้วง โดยให้เหตุผลสุดคลาสสิกว่า นี่เป็นเครื่องแบบมาตรฐานของตำรวจ ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ทำมาพิเศษเพื่อแข่ง
อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ฝั่งอเมริกาก็เดือดเลยสิครับ รู้สึกว่าโดนปล้นซึ่งซึ่งหน้า เลยถอนตัวออกจากการแข่งขันทันทีเลย
โห เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่มากครับ ถึงขนาดที่ว่าทีมลิเวอร์พูลใจใจพอที่จะบอกว่า โอเค งั้นแข่งกันใหม่แบบถอดรองเท้าทั้งคู่เลย แต่อเมริกาก็ไม่ยอมละ อารมณ์แบบไม่แข่งแล้วโว้ย
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องโกงกันเรื่องรองเท้า แต่มันชี้ให้เห็นปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น คือการที่กีฬาระดับโลก ยังไม่มีมาตรฐานกลางที่ทุกคนยอมรับร่วมกัน
ประเด็นนั้นเลยครับ เหตุการณ์นี้มันฟ้องเลยว่าตอนนั้นยังไม่มีใครคุมมาตรฐานกลางกันจริง ๆ จังๆ แล้วสุดท้ายชักเย่อก็ไปไม่รอดจริง
แล้วมันหายไปได้ยังไงอะคะ
ๆ หลังการประชุม IOC ในปี 1921 ก็มีมติถอดถอนกีฬาหลายชนิดออกเพื่อจัดระเบียบใหม่ ซึ่งชักเย่อก็โดนไปด้วย เหตุผลสำคัญที่สุดก็คือ กีฬาชักเย่อในตอนนั้น ไม่มีสหพันธ์กีฬานานาชาติ
อ๋อ ไม่มีองค์กรกลางคอยดูแลกฎ
ใช่ครับ ไม่มีองค์กรกลางคอยดูแลกฎกติกาสากล ซึ่ง IOC เริ่มใช้เกณฑ์นี้เป็นมาตรฐานแล้ว กีฬาไหนไม่มีองค์กรดูแล ก็จะได้ไม่ไปต่อ
เข้าใจเลยค่ะ คือถ้าจะแข่งกันระดับโลก มันก็ต้องมีกฎกติกาเดียวกันที่ทุกคนยอมรับก่อน ไม่อย่างนั้นก็เถียงกันไม่จบ แต่ถึงจะไม่ได้อยู่ในโอลิมปิกแล้ว ชักเย่อก็ยังไม่ตายใช่ไหมคะ
ยังอยู่ครับ ทุกวันนี้ชักเย่อยังเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันจริงจังใน World Games อยู่ภายใต้สหพันธ์ TSWIF และก็ยังมีความพยายามผลักดันให้กลับเข้าโอลิมปิกอยู่เรื่อย
แต่ก็คงยากแล้ว
ๆ ครับ เพราะมีประเด็นเรื่องภาพลักษณ์และความปลอดภัยในยุคหลังเข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะเคยมีอุบัติเหตุเชือกขาด จนมีคนเสียชีวิตในทศวรรษ 90 ทำให้การพิจารณากลับมามันยากขึ้นไปอีก
เรื่องภาพลักษณ์นี่สำคัญจริง ๆ นะคะ จากปัญหาเรื่องความขัดแย้งและกติกาที่ไม่ชัดเจนในชักเย่อมันพาเราไปสู่เคสต่อไป ที่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่กติกา แต่อยู่ที่ตัวกิจกรรมเอง ซึ่งมันขัดต่อความรู้สึกของผู้คนอย่างรุนแรง ดิฉันกำลังพูดถึงการยิงนกพิราบ จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่คือหนึ่งในหน้าที่ดำมืดที่สุดของประวัติศาสตร์โอลิมปิกเลย จัดขึ้นแค่ครั้งเดียวที่ปารีสปี 1900 และเป็นครั้งเดียวที่โอลิมปิกมีการฆ่าสัตว์อย่างเป็นระบบเพื่อผลการแข่งขัน
โอ้โห
กีฬานี้ถูกมองเป็นกีฬาของชนชั้นสูงในยุคนั้นครับ กติกาง่ายๆ คือปล่อยนกพิราบออกมาจากกรงทีละตัว นักกีฬายืนห่าง 27 เมตร ใครยิงพลาด 2 ตัวตกรอบ
เดี๋ยวนะคะ คือยิงนกจริง ๆ ให้ตายในสนามเลยเหรอคะ แค่คิดภาพตามก็เนี่ยสลดแล้ว ผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้าง
ผลลัพธ์คือโศกนาฏกรรมครับ วันนั้นมีนกพิราบถูกยิงตายไปเกือบ 300 ตัว สนามแข่งนี้เละเทะไปหมด เต็มไปด้วยซากนก ขนนนก คราบเลือด เป็นภาพที่น่าสยดสยองมาก
โห
ผู้ชนะเลิศคือโดนัลด์ แมคคินทอชจากออสเตรเลีย แต่ที่น่าสนใจคือสถานะเหรียญทองของเขาไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะภายหลัง IOC พยายามจะตีตัวออกห่างจากเหตุการณ์นี้ครับ มีการเปลี่ยนสถานะการแข่งขันกลับไปกลับมา บางทีก็บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโอลิมปิก บางทีก็อ้างว่าเป็นแค่กิจกรรมในงาน World Expo ที่จัดพร้อมกัน
อ๋อ เหมือนพยายามจะลบออกจากประวัติศาสตร์ทางการท้องก้อนผนวดร้ายเกินไปสำหรับมาตรฐานยุคใหม่
ใช่เลยครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไม
แล้วเหตุการณ์นี้มันเขย่าวงการยิงปืนไปขนาดไหนคะ
มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดคือการกำเนิดของเป้าบินดินเผา Clay Pigeons ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการที่กลุ่มพิทักษ์สิทธิสัตว์ออกมาประท้วงอย่างหนัก
อ๋อ ที่เราเห็นกันในปัจจุบัน
ใช่ครับ เป้าบินดินเผามันยุติธรรมกว่า ควบคุมความเร็วทิศทางได้แน่นอน และที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องฆ่าสัตว์จริง ๆ การเปลี่ยนแปลงนี้ยังลามไปถึงกีฬายิงเป้าประเภทอื่นด้วย อย่างการยิงกวางวิ่ง ที่แข่งปี 1908 ก็เปลี่ยนจากกวางจริง ๆ มาเป็นเป้ากระดาษรูปกวางวิ่งบนรางแทน
นี่คือตัวอย่างของการที่โอลิมปิกต้องปรับตัวตามค่านิยมของสังคมเลยนะคะ สิ่งที่เคยทำได้ในอดีต พอมาถึงจุดหนึ่งสังคมก็รับไม่ได้อีกต่อไป
ถูกต้องครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความยินยอมของสังคมในการดำเนินกิจกรรม Social License to Operate ทุกวันนี้กีฬาที่เกี่ยวกับสัตว์ในโอลิมปิกอย่างขี่ม้า ต้องถูกจับตาเรื่องสวัสดิภาพสัตว์เข้มงวดมาก
เหมือนกรณีล่าสุดของเบญจกีฬาสมัยใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ที่เบญจกีฬาสมัยใหม่ Modern Pentathlon ประกาศถอดขี่ม้าออกจากการแข่งขัน หลังจากมีดราม่าโค้ชทำร้ายม้าในโอลิมปิกที่โตเกียว ก็ยิ่งตอกย้ำว่าสังคมสมัยนี้ไม่ยอมรับความทารุณต่อสัตว์ในทุกรูปแบบแล้วจริง ๆ
ทีนี้เรามาถึงเคสสุดท้ายที่ดิฉันว่ามันซับซ้อนไปอีกระดับ มันคือเรื่องของปรัชญาและอุดมคติ นั่นคือการประกวดศิลปะในโอลิมปิก ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดเลย มันเคยมีการให้เหรียญทองโอลิมปิก สาขาสถาปัตยกรรม วรรณกรรม ดนตรี จิตรกรรม และประติมากรรมด้วย
เป็นวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของผู้ก่อตั้งโอลิมปิกสมัยใหม่ บารอนปีแอร์เดกูแบแตงครับ เขาเชื่อว่าการแข่งขันกีฬาที่ไม่มีศิลปะประกอบนั้น เป็นเพียงแค่การแข่งขันระดับโลกธรรมดา
เป็นแนวคิดที่โรแมนติกมากเลยค่ะ
เขาอยากสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ เลยจัดเบญจศิลป์แห่งมิวส์ Pentathlon of the Muses ขึ้นมา โดยมีกฎสำคัญข้อหนึ่งคือ ผลงานศิลปะทุกชิ้นต้องได้รับแรงบันดาลใจมาจากกีฬาเท่านั้น
มีศิลปินดัง ๆ หรือผลงานที่น่าจดจำบ้างไหมคะ
มีเรื่องน่าสนใจเยอะเลยครับ อย่างชองยาโกบีจากลักเซมเบิร์ก เป็นศิลปินคนเดียวที่ได้เหรียญทองจิตรกรรมถึงสองสมัยซ้อน
โอ้โห
แรกในประวัติศาสตร์ของรัฐอิสระไอร์แลนด์เลยทีเดียว
สุดยอด ประเทศได้เหรียญโอลิมปิกเหรียญแรกจากภาพวาด แล้วมีใครที่เป็นสุดยอดมนุษย์โอลิมปิก แบบที่เดอคูแบแตงฝันไว้ไหมคะ คือได้เหรียญทั้งกีฬาและศิลปะเลย
มีอยู่จริงครับ และเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก คนแรกคือวอเตอร์ไวนันส์จากสหรัฐ เขาได้เหรียญทองยิงปืนปี 1908 และเหรียญเงินปี 1912
เก่งด้านกีฬามาก
แต่ในปี 1912 เดียวกันนั้น เขาก็ได้เหรียญทองศิลปะสาขาประติมากรรมด้วย
ไม่น่าเชื่อ
อีกคนคืออัลเฟรดไฮโยชจากฮังการี เขาเป็นนักว่ายน้ำระดับตำนาน ได้2เหรียญทองตั้งแต่โอลิมปิกครั้งแรกปี 1896 แล้วอีก 28 ปีต่อมา เขากลับมาในโอลิมปิกปี 1924 แล้วคว้าเหรียญเงินในสาขาสถาปัตยกรรม จากผลงานออกแบบสนามกีฬา
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีคนแบบนี้อยู่จริง มันสะท้อนเลยว่าแนวคิดมนุษย์ที่สมบูรณ์ของเดอกูแบแตง ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันในยุคนั้น แต่มีคนที่ทำได้จริง ๆ แล้วทำไมมันถึงต้องหายไปล่ะคะ อุดมคติที่สวยงามขนาดนี้
ปัญหาใหญ่ที่สุดที่แก้ไม่ตกเลย คือความขัดแย้งเรื่องนักกีฬาสมัครเล่น amateurism ซึ่งเป็นหัวใจของโอลิมปิกยุคนั้นเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าปัญหามันอยู่ที่คำนิยามเลยใช่ไหมคะ คือนักกีฬาทั่วไปต้องเป็นมือสมัครเล่น ห้ามรับเงิน แต่ศิลปินโดยธรรมชาติแล้ว อาชีพของเขาก็คือศิลปิน
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจของความขัดแย้งเลย ศิลปินที่ส่งผลงานเข้าประกวดเกือบทั้งหมด เป็นมืออาชีพที่หาเลี้ยงชีพจากการขายงานศิลปะ ซึ่งมันขัดกับหลักการโอลิมปิกอย่างจัง
มันไปด้วยกันไม่ได้เลย
ใช่ครับ และปัญหามันบานปลายขึ้นไปอีก เมื่อโอลิมปิกบางครั้ง อย่างที่อัมสเตอร์ดัมปี 1928 อนุญาตให้มีการซื้อขายผลงานศิลปะที่จัดแสดงได้ด้วย คราวนี้ก็โดนวิจารณ์หนักเลยว่าใช้โอลิมปิกเป็นตลาดงานศิลปะเพื่อการค้า
กลายเป็นเรื่องธุรกิจไปซะอย่างนั้น แล้วใครเป็นคนลุกขึ้นมาเบรกเรื่องนี้คะ
หัวหอกคนสำคัญคืออาเวอรี บรันเดจซึ่งตอนนั้นเป็นรองประธาน IOC และเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการมือสมัครเล่นแบบสุดโต่ง เขาเชื่อว่าโอลิมปิกต้องบริสุทธิ์จากการค้า และควรมีแต่กีฬาที่วัดผลแพ้ชนะเป็นตัวเลขได้ชัดเจนเท่านั้น
เขาเลยอยากให้มีแต่กีฬาเพียว
ครับ เขาเลยผลักดันอย่างหนักให้ยกเลิกการประกวดศิลปะ สุดท้ายปี 1948 ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่มีการให้เหรียญรางวัล หลังจากนั้นก็ปรับรูปแบบไปเป็นแค่นิทรรศการ หรือเทศกาลวัฒนธรรมที่ไม่มีการแข่งขันแทน
เป็นอันปิดฉากอุดมคติที่สวยงาม แต่เป็นไปได้ยากในโลกแห่งความเป็นจริง เอาละค่ะ พอเรามองย้อนกลับไปทั้ง 3 กรณีนี้ ทั้งชักเย่อการยิงนกพิราบ และการประกวดศิลปะ มันมีแกนร่วมอะไรบ้างไหมคะ ที่ทำให้กิจกรรมเหล่านี้ต้องถูกโละออกจากโอลิมปิก
พอจะสังเคราะห์ออกมาได้เป็น 4 ปัจจัยหลักเลยครับ อย่างแรกคือการปรับสู่มาตรฐานสากล standardization บทเรียนจากชักเย่อบอกเราชัดเจนว่า กีฬาที่ไม่มีองค์กรกลาง และกฎกติกาที่เป็นหนึ่งเดียว สุดท้ายจะเต็มไปด้วยข้อพิพาทจนไปต่อไม่ไหว
อันนี้ชัดเจนมากค่ะ
2 คือ พลวัตทางจริยธรรม ethical evolution การยิงนกพิราบคือตัวอย่างที่ชัดที่สุด เมื่อค่านิยมสังคมเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยยอมรับได้ก็กลายเป็นเรื่องโหดร้าย 3 คือ วิกฤตระหว่างความเป็นมือสมัครเล่น และมืออาชีพ การประกวดศิลปะแสดงให้เห็นว่า เมื่ออุดมการณ์กับความเป็นจริง มันไปด้วยกันไม่ได้ สุดท้าย อุดมการณ์ก็ต้องพ่ายแพ้
แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะคะ ดิฉันว่าน่าจะสำคัญมากในยุคนี้ด้วย
ใช่เลยครับ ปัจจัยที่ 4 คือ ความเหมาะสมในการสื่อสารมวลชน และมูลค่าทางธุรกิจ Media and Commercial Value ในยุคที่โอลิมปิกกลายเป็นธุรกิจมหึมา กีฬาไหนที่ดูไม่สนุกผ่านหน้าจอทีวี หรือดึงดูดสปอนเซอร์ไม่ได้ ก็อยู่รอดได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนี่อาจเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อกีฬาในอนาคตมากกว่าที่เราคิด
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดมากค่ะ แต่มรดกของกิจกรรมเหล่านี้ก็ไม่ได้สูญเปล่าไปซะทีเดียว มันวิวัฒนาการไปอยู่ในรูปแบบอื่น อย่างเทศกาลวัฒนธรรม หรือกีฬายิงเป้าที่ทันสมัยขึ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้มันย้ำเตือนเราจริง ๆ ว่า อุดมคติโอลิมปิก ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่ต้องปรับเปลี่ยนไปตามอารยธรรมมนุษย์เสมอ
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดกันต่อ ว่าเมื่อมองไปในอนาคตอีก 100 ปีข้างหน้า มีกีฬาโอลิมปิกในปัจจุบันประเภทไหนบ้าง ที่อาจจะมีชะตากรรมคล้ายคลึงกับกีฬาที่เราคุยกันในวันนี้ ด้วยเหตุผลด้านจริยธรรม เทคโนโลยี หรือค่านิยมทางสังคมที่เปลี่ยนไปอีกครั้ง